จะเช็ดคอหมูย่างบ่แม่น
มันก็อย่าง
คอหมูย่าง
ຕໍ່ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບໜຶ່ງຊ່ອງນ້ອງລັດດາວັນເນາະ. ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ພີ່ປ້ານ້າອາເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ້.
ເອົາເພ້ຍມາຕອກໃສ່
ມື້ນີ້ກະເຈ້ອຳມະລາກາກີເພິ່ນໃຫ້ກຽດມາໂຜ່ຢູ່ຊ່ອງນ້ອງລັດດາວັນພີ່ນ້ອງ.
ເພ້ຍນີ້ເດ້ນະ ຖົງນະ.
ຊີ້ນຈະ
ຊີ້ນ ນີ້ ນີ້
ຊີ້ນເຈົ້ານັ້ນນະ.
ໄປເດັດເອົາດອກໄມ້ມາໄວ້ໂລດ.
ຊີ້ນກະເທີຍນະຄະ.
ຊີ້ນກະເທີຍ.
ໂອ້ຍ ແຂງໃຫ້ກໍຄ່ອຍແທ້ບ່າວ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດທຸກຄົນເນາະ. ເອົາມາແມ່.
ເອົາໄປເຮັດຫຍັງ? ຊອຍ ນະ.
ເຈ້
ເຈ້ແລ້ວມຶງ ຂ້ອຍຢ້ານຕາເຈົ້າເຈ້.
<laughs> ເພັດຊະຄາດຂະໜາດເລີຍເນາະ ສາຍຕານາງ.
ແຕ່ເຫັນກາງຄືນຄືຊິວິ່ງສຸດຊີວິດເລີຍ. ນຶກວ່ານາງຕານີວ່າ.
ເຫັນກັບ
ສາຍຕາມໍລະນະ.
ເຫັນກັບໝາດເອົາຕີຢາຊອຍເອົາ ໝາດສີມັນອອກ.
ໃສ່ອັນທີ່ຂັວນັ້ນນະ.
ນີ້ແຫຼະ.
ເອົາໃສ່ໂລດ ເລືອກໃສ່ໂລດເລີຍ ອອກແຕ່ເອັນມັນ.
ໂຕໃດມັນໜຽວເຮົາກໍຖີບເລີຍລົງໝໍ້ຕົ້ມພຸ້ນ.
ບໍ່ ເອົາໄວ້ຂົ້ວໂລດ ຂົ້ວກິນຕອນນີ້ເນາະ.
ຄືວ່າ
ກຳລັງຕຽມຊອຍ ຊິເຮັດນອນເພ້ຍ.
ມັນຫັກອັນນັ້ນ.
ຢ່າໄປໃສ່ເລືອດເດີ້ ເລືອດນະຕົ້ມລົງ
<coughs> ໂຕນັ້ນຊີ້ນໝູຊັ້ນບໍ່ ນຳເຈ້ນະ?
ງົວເຮົາຊື້ມາເມື່ອວານນີ້ເດ້.
ເອີ.
ຍິນບໍ່?
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ອອກມາແຕ່ເຊົ້າຕິ.
ຢ່າໄປໃສ່ເລືອດ.
ຂ້ອຍເອົາມາອອກມາແຕ່ເຊົ້າ.
ລາມນະກີ້ນ້ອຍ.
ໃສ່
ເລືອດນະຕົ້ມໂລດ.
ໂດຍ ຂະນ້ອຍ ບໍ່ໃຫ້ໃສ່ເລືອດ ເລືອດນະລົງໝໍ້ເລີຍ.
ຕົ້ມບໍ່ໂລດເລືອດນະ.
ຍົກເວັ້ນເພ້ຍ.
ໄປເດັດເອົາດອກໄມ້.
ເພ້ຍມັນເຮົາໄປອຸ່ນກ່ອນລະວ່າ ເຮົາໄປຕົ້ມນ້ຳກ່ອນລະວ່າ ເພ້ຍມັນ.
ຕົ້ມນ້ຳກ່ອນຈັ່ງມາໃສ່. ເຕົາເຮົາວ່າ
ໃຜຊິໂຊຝີມືເຮັດ.
ແມ່ດອກໄມ້ຍັງແມ່.
ນອນເພ້ຍ. <coughs> ກ່ອນອື່ນກະຕ້ອງຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂອບມົກຂອບໃຈນາງເຈ້ອຳມະລາກາກີເພິ່ນເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ທີ່ເພິ່ນໃຫ້ກຽດມາສ້າງສີສັນໃຫ້ຄລິບໃຫ້ຊ່ອງເຮົາມື້ນີ້ນະ. ແຂກຮັບເຊີນພີ່ນ້ອງເອີຍ ນາງໄດ້ເປັນແຂກຮັບເຊີນໃນມື້ນີ້. ຄ່າໂຕເຈົ້າເທົ່າໃດ?
ບອກຄະວ່າອັນຫົວໜ້າເຊີນມານະ ຈູດທູບມາ.
ຫົວໜ້າເຊີນ <coughs> ຈູດທູບ ຈູດທູບໃຫ້ນາງຮູ້ໂລດແມ່ນບໍ່?
ຈູດທູບນາງກໍຮູ້ເລີຍຈ້າ.
ຮູ້ເລີຍວ່າແມ່ນໃຜເຊີນມາ. ຢ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບໍ່ແມ່ນຊິເບິ່ງແລ້ວຊິໄປເຮັດຕາມບໍ່ໄດ້ ໄດ້ຊິໄປຈູດທູບຕາມນາງບໍ່ໄດ້ ນາງບໍ່ໄປເນາະ ນາງບໍ່ໄປ ນາງບໍ່ໄປ ເຖິງຈະຊິຈູດກໍຈູດລົງໄປໂລດ ນອກຈາກຫົວໜ້າ.
ຮະ?
ເອົາມັນກໍຊອຍໃສ່ໄວ້.
ນີ້ກໍຫັນໄປຫັນມາກໍບໍ່ຊອຍກັນເລີຍ.
ຂີດດິ.
สายเลาะ
กินจะผ้านะ
ใจเย็นๆเด้อท่านเด้อ อยากเข้ามาหาผู้สาวน่ะ
มากอดนะเธอหนึ่ง
เฮ็ดผู้สาวงามบ่ได้เด้เจ้านี่มาเวียนอยู่
มาแล้วหลังก่อนได้ใช้ดอนนะโอ้ย
เฮ็ด
พอมีแห้ง
เฮ็ดผู้สาวงามแล้วมาเวียนอยู่เจ้านี่
กินอะไรแม่
ในใจนี่เพิ่นอยากลงมาเฮ็ดช่วยผู้ใดตอนนี้นะเบิ่งสถานการณ์น่ะ
ปิ้งปลาได้อะไรครับ
ปิ้งปลาของพระ
กินหน่อยอยู่ครัว เจ๊ละเอียดขนาดเลย
ตอนยังอะน่ะ
ตอนขัวคือมันยาว
โอ้ยสิบ่พัน
เวลาพระสันจะยกขึ้นสูง
สิบ่พัน
เจ๊สำรวมพระนะไม่ใช่ปลอบ
จักหน่อยก็ว่าพระบ่มีแข้วอีกบ่ปฏิว่าอีกแล้ว
ใส่แม็กกี้นะแม่
พระกับพระผู้อาวุโสว่าเด้ใส่เฮ็ดจังได๋
นางเฮ็ดถึกแล้วนะพี่น้องเนาะนางเคยเป็นสเต็ปมาก่อนนะคะ
แม่นบ่เถียงนาง
เจ๊มาจากร้านคะ
เซฟหยังเซฟเตาถ่านบ่เซฟหรือเซฟกระทะเหล็ก
เซฟเตอร์ถ่านจ้า
เซฟเตาถ่านเด้อพี่น้องเด้อคันแม่นเซฟกระทะเหล็กนี่ได้ออกทีวีไปแล้ว
ดัง
อันนี้ก็ขวบ
ดังระเบิดระเบ้อไปแล้ว
ข้าว8 โมง 9 โมงคุณจะมา
เด้ข้างอยู่นี่
โอ้ยสองถ้วยเนาะ
ว้าวเลยเนี่ย
อาจจะสองพา
นี่หยอง
โอ้นี่ก็ปิ้งว่าข้างนะครับ
แม่กิน
นี่นะ
อะไร
ว่าข้าวงาม
ใส่ปลาขาวอีแม่
ลองดูดูเรื่อง
เผ็ดเผ็ดเม็ดเบอร์เร่อเลยเม็ดเบอร์เริ่มเทิ่มมา
เดินอยู่กันในครัวก็แล้วหลังเขาจะมากด
แล้วนางกายทางมาผู้บ่าวกาเอิญแซวกับแซวบ่เป็นตั้งบ่มีมารยาทกระเทยไปซ้ายว่าซั่น
ไตอะนะ
จากบ้านนามง
สวย
ผู้สาวไปซ้ายก็บ่ว่า
เอาอีดูเจ๊จู้รถห่อนะจู้เลย
ไปเบิดน้ำมันนะใส่กรอบมันเห็นให้เสียหน้าเสียตาเลยใส่
นี่ใกล้ๆนี่ใครอยู่ใกล้
ใส่สูทงามๆนะใส่เครื่องเพชร
อืม
ใส่รองเท้าหนังงูนะคะจูงรถ
น้ำมัน อยากหัวเด้
คือบ่รีวิวรองเท้านางในนางงูเหลือม
โอ้ย
เบิดงูตั้งหลายโต
หนังงู
มันยัง
เจ็บเขาเขา
หนังงู พี่น้อง พี่น้องลองเท้าเจ้อำมาลากากีเบิ่งดูนางใส่ไว้ได้จังใด
นางงูเหลือม
หนังงูเหลือมเฮ้ยน่ากลัว
อยู่เนี่ยงองอจะอยู่ได้หรอ
ตัวโป๊ะหอมโอ๊ตเป็นแต่แซ่บ
ตัวขาวตัวขาว
เจ้สวัสดีค่ะนางสิดาซีนจ้า
จ้า
นี่คือซีนงัวเองค่ะ
ชิ้นงัวบอก
ดาดแบบละลานจ้ากับใส่หัวจีไข่กับตำกระเทียมใส่นะจ้าดีได้ก็มาใส่ได้กระเทียม
มองเอาโต๊ะนะคือบ่เอาลง
ใส่เกลือนิดนึง
สงสารหน้าเจ้เด้บัดนี้เหียกำลังสิไหลอาบหน้าแป้งก็สิมาออกเบิดบาดนี่
เป็นนัวอยู่ใส่
ต้มนางต้มอยู่ในผู้บ่แม่นบ่ถ้ากินดาดซีนก่อนเฮาก่อน
ล่างอัน
ใส่ลงไปใส่เยอะก็แซ่บเยอะ
สร้างยางคนน่ะ
ใส่เยอะแซ่บเยอะ
นี่สร้างยางนี่
ใส่หลายกับขนก็หล่นหลายจ้ะ
ดีตัวมันจังบ่มีขน แม่นบ่
ไร้ขนมนุษย์ไร้ขนเหรอคะ
<laughs>
คนพันธุ์ใหม่เนาะบ่มีขน
แม่น
ขนบนก็ไม่มีขนล่างก็ไม่มี
ขนตั้งหัวได้มี
ซิมกัน
ขนหัวอะไรมีพ่อขนล่างบ่มีกระสางมันดอก ขนหน้าแข้งน่ะบ่มักให้มีอยู่แล้วแซ่บบ่เจ้
ตามลงไปเลยค่ะ มันเดือดแล้ว
อู้จะคือเทแห้งแท้ทรงสิกระเด็นใส่แท้
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้ง
<laughs> นางเฮ็ดแบบบ่มีความมั่นใจเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเจ้คนงามเฮ็ดก็กินได้อยู่แล้วนะคือบ่ได้เหลือจากเถื่อมาเฮ็ดเทื่อใดก็ได้แซ่บอยู่ซั่น
จริงเขาจะใส่มะเขือนะบ้านเฮาเนาะ
ใส่
ใส่บ่นี่กะ
ใส่หั่นใส่โลด
แบบสมนิดๆนะน่ากระตังแสง
หันกล้องมาหาหลานสาวบ่ทันซ้ำ
ใกล้สุกแล้วจ้า
ภาษาไทยก็สิเอิ้นหยังลวกจิ้มบ่ เอิ้นดาดซี้นคือกันกับเฮาจ้ะบ่
ลวกจิ้ม
สิ้นดาด
ไม่ลวกจิ้มเขาก็ใส่
ลวกจิ้ม
ใส่แต่ใบมะกรูดกับหัวไชไข่ มาจิ้ม
แม่น คนไทยเขาใส่ใบมะกรูดกับหัวสิไค
เอ้ย
สิ้นงามฉัน
หอยหนีบ
ฉันเผาทิ่มนะ ทรยศ
แม่นสิ้นงาม หอยหนีบตู้ โอ้ย ซ่องสิติดเหลืองกับบาดนี่นะ เจ๊นี่มาพาเว้าไปทั่วทีป
ยังก็
ซ่องสิติดเหลือง คลิปนี่สิติดเหลืองกับบาดนี่นะ
ติดเหลืองก็ไม่โพสต์สิ ไปได้สดน้ำนี่ติดเหลือง เจออมรากากิติดเหลืองทุกที
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตั่งติดก้นมา
ต้องทำใจ ต้องรอนิดหน่อยนะคะ นิดนึงอ่ะ ต้องรอหน่อยนึงอ่ะจ้ะ เพราะว่าเตาถ่านเนาะ ต้องเข้าใจนะจ๊ะ บ่คือเตาแก๊สนะจ๊ะ จวดจวดจวดแล้วก็ได้กิน
แม่น ต้องใจเย็นๆ
หนังเตาถ่านก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ มันแซ่บ มันหอม
โอ้ ต้องใจเย็นๆ
บ่เปลืองแก๊สนะคะ บ่แล้วก็บ่เปลืองเงินนะคะ
พี่น้อง
ถ่านนี่ก็ได้เอง เฮ็ดเองนะจ๊ะ หรือว่าไปซื้อมานี่ก็
ซื้อ ซื้อ ซื้อ
ว่าคนมีเงินนะต้องซื้อ บ่คือนางนะคะ ต้องทำเองนะจ๊ะ
นางขยันแท้เนาะ นางดุ นางขยัน
สวยๆอย่างนี้นะคะ ใส่ต่างเพชรนะคะ ลายกะรัตอย่างนี้นะ นางเฮ็ดลงถ่านลงเตาเองนะคะ
โอ้ ชวดๆให้นางหน่อยพี่น้องเอ้ย
เรารอดนายเลยเนาะ
ชวดๆให้นางจักบาทหน่อย
เอารอดนายเห็นยัง
ได้พ่อใหญ่ มาเบิ่งคนงามบ่พ่อใหญ่ นี่เด้นี่ หันหน้ามาเบิ่งดูคนงาม
สบายดี
สบายดี
สบายดี เอ้า คือเห็นแม่โตมานั่น
บ่เห็น
เขาต้องลวกพอส่ำหนึ่งจ้ะ
โอเค ลวกเฮาสุกหลายมันเหนียวได๋
มันหยาบ
ซี้นนี่มันหยาบ
มันหยาบคือกะเทยเฒ่านี่แหละจ้ะ
กินบ่แซ่บเด้
เรียบร้อยพี่น้อง
ซิม ซดซิมดูหา ปรุงใหม่ๆนี่
ปากนางก่อนนะคะ ว่าแซ่บบ่แซ่บ
ลากลิ้นออกมาเป็นคืบ <laughs> เอ้า แนวใด หันหน้าหนีบัดนี้ เว้าแหน่แม่ แซ่บบ่แซ่บกะดิ <laughs> หันหน้าหนีบัดนี้ มือกุมขมับ เติมเกลือลงไป
ลืมใส่
ลืมใส่เกลือ
พอเรียบร้อย
โอเคโอเค นางก็เฮ็ดไปเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยจริงมันก็แซ่บนัวทั่วถึงอยู่ดอกเหลือแต่นอนเพียบอันนี้
อันนี้เฮ็ดเพน
โอเค
เฮ็ดสิบ่จมว่ามันสิสุกของนาง
มันยังห่อนอยู่
ฮ้อนบ่เจ้าเอามือเจ้าจิ้มมึงดูฮ้อนแห้งบ่
จ้าเนี่ยมันสุกอยู่
บ่สุกบ่สุกเทอื้อโลดเออปาด
มันสิพอเดี๋ยวเขาหาผ้า
เพียหลายขนาดเลย
ต้องซอยใส่อีก
มันหลายอย่างมันหลายอย่างปัจจิมีแต่อันนี้อันเดียว
เนาะ
เอาใส่
เดี๋ยวได้สิกาเบิ่งถ้วยน้อยหนึ่งหนึ่งถ้วยสองถ้วยสามถ้วยสี่ถ้วย
ผ้าละถ้วยผ้าละถ้วย
กินอีกหั่นเด้
ห้าถ้วย ห้าถ้วยพอดีว่าต้องกิน
อืม
ถ้ากินกับลาบจ้าลาบซีน กอกน้ำแซ่บเฮ็ดเนี่ยกระปุ้นก็แซ่บ แบ่งเห็ดมาแบ่งเห็ด
โอเคโอเค
ใส่บ่เอื้อน
บ่ใส่เอ้ย ซุมเพิ่นบ่กินเลือด
ไม่กินเลือดค่ะ ก้อยคุ้ยใส่ประจำเดือน
โอเคทำเนี่ยแล้ว
ตัวเอง ทำสิเผ็ดโลดเนาะ
อืม
เกือบสามันลับสิ
เผ็ดแล้วมันจังแซ่บนอนเพีย
หาหมอเจ้าอยู่ตัวเพียบ่ได้ใส่
พอแล้ว
ข้าวคั่วจ้า
โอ้ ต่างตาพี่น้อง พอ โอเค
แต่ว่าลูกเนี่ยบ่เคยบ่ติเลยว่าแซ่บโลด
ใส่เปรต อุ้ยลาบบ้านอันนี้ใส่เปรต
ใส่ใช่บ่
บ่มีผู้อยาก
ล้างเรียบร้อยแล้วจ้าล้างแต่ว่านนี่จ้า
โอเค
แม่นบอกหึ
อืมแม่
เอานางว่านางล่าง
ล้างใหม่ กินเองจะกินง่าย
<coughs> โอเคคลุกเลยเจ๊บานี่ คลุกแล้วก็ชิมให้พี่น้องเบิ่งพร้อม นี่แหละเขาเรียกว่านอนเพียสูตรเจอมรากากี
ๆน้ำบ่กินเด็บก็ใส่นางซีมสิได้บาดนี้
เอา
สิเป็นปอดก็มื้อนี้ล่ะ
จะบัดมักแต่อย่างอื่นที่กินดิบๆน่ะ
หมอคนบ่มีจ้ะมักง่ายจ้ะเฮ็ดเองกินเองจ้ะ
แม่น
นางบ่ได้เฮ็ดขาย
อ๋อไม่ได้โอ้อยากเด้ กินบ่ได้อีกแล้วเฮาก็ เจ๊เจ้าก็บ่คิดอยากเอาใส่ปากแหน่บ่
ยัง
นี่นะ ซีมเด้อ จะต้องซีมเด้อ นั่นแหละตับสดๆน่ะ โอ้ยน้ำลายแตกนำเจ้เด้อพี่น้องเอ้ย
เกิดมาบ่เคยกินตับดิบ
<laughs> เป็นไดพอกิน
เพื่อผู้ชมนะคะ นี่เพื่อนางลงทุนนะคะ
กินแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้
แซ่บจ้ะพี่น้องหวานรวยๆค่ะ
หวานรวยๆ แต่หวานกับตับผู้ชาย
ผู้ชายต้องหวานกว่า
โอเค บ่เถียง
เรียบร้อยจ้ะแซ่บ
บ่แซ่บประเทศที่มาซั่นเสียดายของเลย แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอเคโอเค จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม ขอบมกขอบใจเด้อเจ้เด้อ
ขอบคุณค่ะ ขอให้ร่ำร่ำรวย
ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้สวยตลอดปีตลอดไป
อมรากากีขอให้ร่ำร่ำรวยๆสวยๆทุกวันนะคะ ปังๆนะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ซื้อขนตากันสาดมาใส่คือนางจ้ะ
ว้าวแห้งหาข่อยแล้วน้ำลายพุ่งเต็มหน้าข่อยเบิดเลย ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำบายดีสำบายดี
บ่เอาตัวนี้ว่า